ครับ นี่เรามีงานรดน้ำต้นไม้ สวัสดีค่ะ หมดแรง เนทเอาขนมมาให้หนูอันหน่อยเร็ว อันนี้เรามารดน้ำต้นไม้นะครับ อยู่ตรงหน้าปากทองครับหมู่บ้าน ครับ รดน้ำโดย ใช้รดน้ำทิดแม็กครับ วันนี้ทิดแม็ก นี่เรา รดน้ำต้นไม้ครับ รดน้ำต้นไม้ครับโดยทิดแม็กครับ แม็กน้ำซิ่งครับ งานรดน้ำต้นไม้ครับ ทิดแม็กจวดครับทิดแม็กจวด นี่เรารดในหมู่บ้านครับ มาปักทองครับ นี่เรารถ เรารถรอบหมู่บ้านอยู่นะครับ นี่ครับ ค่อยๆขับรถไปเรื่อยครับ ไม่ไม่ต้องเข้าไปชิดมากออกมาห่างๆหน่อย เออ วนรอบนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยออกไป แล้วออกไปรถนอกหมู่บ้านครับ รถนอกหมู่บ้าน นี่หมู่บ้านที่เรามารถนะครับ ยูนิคพูวิลล่าครับ ยูนิคพูวิลล่าครับ ครับสนใจเรียกใช้บริการได้นะครับรดน้ำต้นไม้ครับเติมน้ำสระครับ ทีมงานรดน้ำลาดศรีสะเกษนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด สองครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เราเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่เรียกใช้บริการครับ มาฝั่งนี้